วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปง่ายๆแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือแก้วน้ำหนึ่งใบค่ะ แล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังจะเปิดประตูออกมาค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay ค่ะ กดค้างที่คลิปด้านล่างค่ะ แล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลย จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกที่แนวนอนค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองนะคะ แล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ ตอนแรกเราจะเอาเส้นสีเหลืองไปไว้ตรงขอบประตูก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กด play ดูความเรียบร้อยค่ะ เราเปิดประตูออกมาเร็วเกินไปเห็นป่ะ เราจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีนี้ค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เป็นประตูตอนที่ประตูปิดอยู่นะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง อ่ะ ดูใหม่ ก็ยังเร็วอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆวางแก้วแล้วละกัน นี่นะ ปึ๊บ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  อ่ะ อันนี้นะ ให้ถึงตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดประตู จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ แล้วกดแบ่งแยก กดค้างที่คลิปด้านล่างค่ะ แล้วลากถอยหลังมาตรงตำแหน่งที่เราแบ่งแยกไว้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงช่องว่างๆนะ จิ้มที่คลิปตึงหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปตึงแล้วลากตามมาเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูใหม่ อืม จังหวะได้ละ อ่ะ เห็นไหมว่าตอนนี้มือเราหาย เราจะมาทำขั้นตอนนี้กันค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่ เห็นป่ะ นี่นี่นี่ อันนี้มือขาด อ่ะ เราจะเลื่อนไปก่อนหน้านี้นิดนึง อ่ะ อันนี้มือยังไม่ขาด จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นกดแบ่งแยก เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกดฟังก์ชัน Mask อีกครั้งหนึ่งค่ะ เลือก Keyframe ปึ๊บ กดค้างที่เส้นสีเหลืองค่ะ แล้วลากไปอีกฝั่งหนึ่งของแก้วค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดลูกศรตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแขนเราจะหายอีกไหม นี่แขนเราไม่หายแล้ว ช่วงท้ายนะ เราอยากได้สั้นยาวแค่ไหนก็กดเอาเลย อ่ะ นี้เสร็จแล้ว อ่ะ อันนั้นลุกเร็ว อ่ะ เดี๋ยวทำอันล่างก่อนดีกว่า นี่นะ เอาแค่ปิดประตูปุ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เอาแค่นี้ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ส่วนนี้เราไม่เอา กดลบทิ้งได้เลยค่ะ แล้วเรามาดูใหม่ เราจะทำให้ทั้งสองคลิปด้านบนเท่ากันนะ อ่ะ แต่เราลุกเร็วเห็นปะ เราจะทำอย่างนี้ ก่อนที่เราจะลุก อ่ะ เราจะเอาแค่นี้พอ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ แล้วกดแบ่งแยก ส่วนนี้เราไม่เอา กดลบทิ้งได้เลยค่ะ อ่ะ แต่ว่าคลิปด้านบนมันจบเร็วกว่าใช่ปะ เราก็จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง ปึ๊บ จิ้มที่คลิปตึงหนึ่งครั้ง กดค้างที่ท้ายคลิปตึงแล้วลากมาให้เสมอกับคลิปด้านล่างค่ะ เพียงเท่านี้คลิปเราก็มีความยาวเท่ากันแล้วจ้า และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ